สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับแล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI ZX10R นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ สีเดิมสวยนะครับของแต่งพอมีนะครับ แต่ที่สำคัญราคาไม่แรงครับ มาชมว่ารถคันนี้จะวิ่งเท่าไหร่แล้วสวยยังไงครับ มาเลยครับผม ปึ๊บ มา เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ 17,562 กิโลเมตรเท่านั้นครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะย้ำเลยนะฮะนี่กุญแจครบ 2 ดอกครับผมนี่ แผงคอบนเดิมสวยครับหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอย service นะครับ นี่ครับกันสะบัดไฟฟ้าจากโอลินนะครับตรงรุ่นเดิมๆติดรถมาเลยฮะนี่ประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มใบแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมๆนี่นะครับ ปั๊มเบรกบนเดิมครับผมไม่มีบุบขอไปครับไม่มีคดไม่มีงอแหมไม่ใช่ถังนี่ประกับไฟฟ้าประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางครับผมเห็นไหมฮะเหมือนใหม่ชุดครอบถังเดิมสติ๊กเกอร์เดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับครอบถังคาร์บอนแท้นะครับรวมถึงกันถังคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันนะครับนี่มีกันถังที่เป็นยางแบบ หนาๆมาให้อีกชั้นหนึ่งโอ้โหหลายชั้นเลยอันนี้ฮะนี่เบาะนั่งเดิมครับเบาะซ้อนเดิมมาพร้อมโลโก้นินจานะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับชุด fairing ด้านท้ายสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบไม่มีรอยถลอกนะครับไม่มีรอยล้มนะฮะชิวหน้าเดิมครับติดรถมาจากศูนย์เลยในส่วนด้านหน้านี่ครับเป็นอุกระจกแต่งนะครับเป็นงาน CNC สีแดงครับเข้ากับตัว sub tank โช้คหน้าเลยนะฮะ ไฟคู่หน้าครับใสๆครับแทบไม่มีรอยหินจริงๆนะเนี่ยโอ้โห บังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังนะครับนี่ครับสภาพอยู่ที่ประมาณ 90% ครับจาก Pirelli Rosso 2 นะครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้า ก็เป็นแค่รอยจริงๆครับเพราะนี่คือ 17,000 กิโลเมตรแท้นะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหิน นะครับคาลิปเปอร์หน้าเดิมครับนี่ครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เลยนะครับคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับ คอท่อด้านหน้าเดิมๆครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับแล้วก็อกล่างด้านหน้าครับแนบสนิทชิดทุกจุด ชุดสีไฟที่ด้านข้างครับผมดูเลยครับสติ๊กเกอร์เดิมครบทุกจุดไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับกันล้มแต่งตรงรุ่นนะฮะกันแข้งแต่งด้วยนะครับนี่กันแข้งแต่งด้วยนะครับจาก KAWASAKI แคนเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะบินมาดูนิดหน่อย โทเฟรมรถสติ๊กเกอร์เดิมครบทุกตำแหน่งนะฮะ ไม่มีบุบไม่มีกระแทกไม่มีเก็บสีเก็บงานนะครับให้ดูเลยพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic เป็นงานเกรดพรีเมียมครับกาดท่อนะครับเป็นคาร์บอนแท้เลยเราจัดของดีให้ลูกค้านะครับมาครับ สตาร์ทติดง่ายครับผมรอบเดินเบาก็จะนิ่งๆแบบนี้นะฮะตาเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเดินเบานิ่งครับรอบเครื่องนิ่ง สมบูรณ์แบบครับคันนี้ครับผมสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มรอยเฉือนรอยกระแทกด้านข้างนะครับ จานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังยังคงเป็นสีเดิมสติกเกอร์เดิมๆแบบนี้นะฮะโอบรัดด้วยยางจาก Pirelli Rosso 2 นะครับ 90% เกือบเต็มฮะคันนี้ ไฟท้ายแต่งครับ MD มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับก็มีท้ายสั้นแต่งสำหรับคันนี้ครับบ้านท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับมาฝั่งซ้ายกันบ้างบิน คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยครับไม่มีรอยล้มรอยเฉือนรอยกระแทกเลยเห็นไหมฮะพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับระบบเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกติครับแคนเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ครับถูกโอบรัดด้วยกันแข้งแต่งจาก KAWASAKI นะครับแล้วก็นี่ครับกันลมด้านข้างจาก Lightech ก็มีมาให้ครบพร้อมเลยนะฮะชุด fairing ฝั่งซ้ายเป็นไงนี่สวยงามครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกรอยเฉือนรอยถลอก นะเครื่องฝั่งซ้ายครับผมดูตัวท่อนะครับดูหน้าเครื่องนะครับแห้งสนิทชิดทุกจุดแน่นอนนะครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์รอยหินจานเบรกคู่หน้านะครับฝั่งซ้ายก็สัมผัสด้านขวานะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมมาคันนี้ราคาเท่าไหร่ รถปี 2017 นะครับเราขายอยู่เพียง 379,000 บาทเท่านั้นกับเลขไมล์เพียง 17,000 กิโลเมตรครับร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับตอนนี้โปรโมชั่นของเราก็คือฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับ เอาเป็นว่าใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังเรามีให้เลือกถึง2คันนะตอนนี้สีนี้เลยนะฮะส่วนใครหาไซส์ 6R มีเลือกอยู่ประมาณ4คันนะครับเข้ามาชมที่ร้านเราครับเรามีให้เลือกอย่างจุใจแน่นอนครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike พระราม 5ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ